ซีดักสวัสดีครับวันนี้เราอยู่ช่องเจ๊จ๋าครับ เอา เจ็ดเจ็ดครับดูเจ็ดเจ็ด ไม่สบายครับให้เจ๊จ๋าขับดูเลย ไม่สบาย คอกคอกคอก เต็มน้ำหนักครับวันนี้ พานกเขานะครับเกียร์หกครับ เต็มน้ำหนัก
เจอรถไฟ
เออนั่นแหละ เจอรถช้าอีก โดนวางสนุก เอาจะทำยังไงเอา
<laughs> แล้วจะทำยังไงอ่ะ
เอา กดเตรวะ ไปขึ้นขวาไปกดเตรวะ
มีรถ
มีรถก็ชะลอวะ กดเตรด้วย ขึ้นไปขึ้นไปขึ้นไปตบห้าไป ตบห้าไป ตบห้าไป หกมา ตบหก รอบมันเกินแล้ว เออขับรถไม่ดูรอบดูอะไรเลยเนาะ
เอาก็ดูกระจก
ก็ดูรอบมันฟาดวะ ขับรถอะไรไม่รู้เรื่องเลย
มาขับเองมา
เฮ้ย ลากรอบดูรอบหน่อยเวลาขับรถขับอะไรอ่ะ หัดสังเกตตัวเองหน่อย พูดอยู่ประมาณสามสิบ โดนด่าแล้วโดนชกเมื่อกี้ ดูท่าเขาขับ ดูท่าเขาขับ เกียร์อะไรเนี่ย เกียร์หก เกียร์หก ขึ้นเจ็ดไป เนี่ย จะไปบีบแตรใส่เขาอีก
ก็เขาเปิดไมค์ใส่
ไอ้ยะ ต้องไปนั้นถอดออกมาดิ
ฮะ
ต้องไปนั้นถอดออกมาดินั่นน่ะ
แป๊บนึง เดี๋ยว
ก็ไม่เปิดแต่ไปล่ะให้มันหลบนั่นนะ โอ้ขับรถ โอ้ ตอบยังนั่นน่ะ
อะไรเนี่ย
ขึ้นเขาเสร็จเรียบร้อย วันนี้ผมไม่สบายดูต้องซื้ออันนี้ มา ไม่สบายหนักเลย ไปเลยไปเลยขึ้นไป ขึ้นไปเลย เข้าไปเข้าไปคืน เบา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  ถนนนี้ขี้เหร่ ถนนนี้สวยงามโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอฝากไว้เพียงเท่านี้เดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปสวัสดีครับ จ้า
โย ไม่เลยเรียกเสียงดังทำไมอ่ะ
เนี่ยเนี่ยเนี่ย รถโล่งเลย ชะลอแอบซ้ายดิแอบซ้ายตรงนี้ก่อนดิ ปวดเยี่ยว แอบ เปิดไฟเลี้ยววะ แอบอีก เบาๆแอบอีก ให้มันพ้นต้นนี้ไปก่อน ค่อยหักเข้าอีก เสียบอีก หักขวานิดนึงดิดูกิ่งไม้วะ เออแอบซ้ายอีก
ก็บอกแอบอีกแอบอีกเนาะ
แอบอีก แอบอีก พ่อพ่อ อ่ะถือกันนี้
อืม โอ้ย จอดให้ช่างเอียวหิ้ว เร็วๆ
เร็วยังไงโตคนปวดเยี่ยวอยู่
อย่าใส่รองเท้าค่ะมันจะ
เอ้ย
มันจะใหญ่ ขับแทนช่างเอียวเอาวันนี้ โอ้ย เที่ยวนี้ลงใต้นะคะ เจอกันที่ อ่าด่านนอก หรือเปล่า แกล้งเป็นไข้ละวะนี่
กินน้ำ
ฮะ
ไป
แกล้งเป็นไข้แล้ว
ลูกขี่เลย
ขับ นี่
ตัวร้อนขนาดนี้ยังจะมาแกล้งเป็นไข้
เอา สำออยเนาะ
โอ้สมอยหัวขี่นี่ มีหน้าที่ขับก็ขับไป
ห่วย
ไม่พูดทำไม
ไปแล้วนะคะ <laughs> ต้องเป็น มาปงมาแปะยือบักเถ่า <laughs>
ไปหน่อยดิ เขาไปยังไง
นี่ ก็แกะอันนั้นออกแล้วก็เอาติดหน้าผากอะนะ
ยังไง
เออนั่นแหละลอกไอแผ่นนั้นออกอย่าเอาทิ้งข้างทางนะ
ทำไม
ถือได้ดิ
อะไรทิ้งข้างทาง
ไอแผ่นใสๆเลยเอาวางไว้นี่
ทำไมอ่ะ
ห่วย
นี่นะ
เออ <laughs> คือว่าแบะสูงๆแน่ <laughs> เอาขึ้นจากน้ำไอเออนั่นแหละ <laughs> หยุด <laughs> แล้วขับรถต่อค่ะนะก่อนนะคะสำหรับคลิปนี้ไปแล้วนะคะบ๊ายบาย
ไป
ดูคนแกล้งเป็นไข้นะคะ
เก่งบ้านหนึ่งเลย
<laughs>